เท่าไหร่จ้าพ่อค้า
กำละ10 บาทจ้า
ปลาตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้80 บาทครับ
ครับ
มะขามเท่าไหร่คะ
15 บาทจ้า
ขอบคุณค่ะ
ถอยไป
ไอ้พวกแรงงานขั้นต่ำมายืนจดจดจ้องจ้องซื้อก็ไม่ซื้อเกะกะ
อ้าวเจเปิ้ลมาซื้อกับข้าวเหรอจ๊ะ
จ้าจีน่า วันนี้ที่บ้านเธอทำอะไรกินล่ะ
ผักกาดจอจ้า
ตายถามกี่ครั้งกี่ครั้งก็กินแต่ผักนั่นแหละ พวกเธอคงยากจนกันมากสินะถึงไม่มีปัญญาซื้อหมูแพงๆกินน่ะ พ่อค้าเนื้อหมูวันนี้โลละเท่าไหร่จ๊ะ
230จ้า
พูดให้ชาวบ้านแถวนี้ได้ยินชัดๆหน่อยสิจ๊ะโลละเท่าไหร่
230จ้า วันนี้เจเปิ้ลรับกี่โลดีจ้า
วันนี้ฉันจะทำเมนู หมูพะโล้ หมูทอดกระเทียม แล้วก็มีหมูย่างเกาหลีด้วยจ้ะ งั้นเอา2 โล เอา3 โลเลยจ้า
เอาหมู3 โลเลยเหรอเจ๊
ช่วยไม่ได้เนาะเงินมันเหลือน่ะ
ในละแวกนี้ก็มีแต่เจ๊คนเดียวอ่ะที่มีกำลังซื้อ นี่จ้ะ
ใจจ้ะ เป็นไงทุกคน น้ำลายไหลกันเลยละสิ ไอ้พวกคนจนเงินไม่ถึงอ่ะ ก็ลำบากหน่อยนะ
ใช่ พวกเรายอมรับว่าช่วงนี้ราคาหมูมันแพง ถ้าเลี่ยงได้ก็คงกินเนื้อปลาเนื้อไก่ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลย แต่ทำไมเจ๊ต้องมาดูถูกทุกคนด้วย
ทำไมจะดูถูกไม่ได้ ยุคนี้อ่ะ ใครกินหมูใครรวยเว้ย
ผมว่านะ ก่อนที่เจ๊อะ จะไล่ดูถูกชาวบ้านทุกคนว่าจน ไม่มีเงินซื้อเนื้อหมูกินอ่ะ เจ๊เก็บเงินซื้อเนื้อหมูของเจ๊อะ มาคืนหนี้สหกรณ์ของหมู่บ้านก่อนดีไหม
ใช่ใช่ใช่เมื่อตอนต้นปีนะลำไยออกอะเจ๊มารับลำไยที่บ้านหนูอะขายหมดแล้วตังค์ยังไม่จ่ายเลย
โอ้โห มีเงินซื้อหมูราคาแพงๆกินโชว์คนอื่น แต่ไม่มีเงินจ่ายหนี้ของสหกรณ์หมู่บ้าน เป็นฉันน่ะ ไม่กล้าเดินออกบ้านลอยหน้าลอยตาแบบนี้หรอก
ทำไมมีแต่เจ้าหนี้เนี่ย เฮีย เนื้อหมูไม่เอาแล้ว วันหลังคนน้อยๆค่อยมาซื้อ
เจ๊ คราวหลังอ่ะเปลี่ยนจากซื้อหมูอ่ะมาซื้อปลากินบ้างนะ
ทำไม กินปลาแพงกว่าเนื้อหมูเหรอ
กินปลาบ้างอ่ะจะได้ฉลาดฉลาด